สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการหมอความมหาชนนะครับเราเจอกันแบบนี้ทุกวันพฤหัสบดีนะครับ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปทางเนชั่นทีวีช่อง 22 กับผมขจรชัย เพชรรัตน์เหมือนเช่นเคยครับท่านผู้ชมหมอความมหาชนวันนี้เนี่ยหนึ่งในผู้เสียหายที่เขามาร้องขอความเป็นธรรมย้อนกลับไปเมื่อ 9 ปีก่อนลูกสาวของเขานะครับเกิดประสบอุบัติเหตุแล้วกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงตอนนั้นได้รับเงินจากประกันอุบัติเหตุมาเกือบ1 ล้านบาทท่านผู้ชมและปรากฏว่าคุณแม่เนี่ยก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพแหละครับไม่ได้มีเวลาไปดูแลลูกสาวของตัวเองจูมาวันหนึ่งนะครับในระหว่างที่ลูกสาวของตัวเองเนี่ยกำลังป่วยแล้วแม่ก็เกษียณเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานพอดีอยากจะกลับไปดูแลลูกของตัวเองพอกลับไปดูแลลูกของตัวเองณขณะนั้นเนี่ยมีน้องของสามีคุณแม่แล้วก็มีพี่สาวของคนที่ป่วยติดเตียงนี่แหละดูแลอยู่นะฮะสองท่านปรากฏว่าพอไปดูเงินเนี่ยไม่เหลือเลยสักบาทหนึ่งคุณแม่เขาก็เลยถามว่าแล้วเงินมันหายไปไหนหมดนี่ก็เป็นเรื่องราวเกิดขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้หมอความมหาชนจะมาตามหาความจริงและจะมาสรุปเกี่ยวกับกรณีให้ฟังกันว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงวันนี้ขอต้อนรับท่านวิทยากรของเรานะครับท่านโกศลวัฒน์ อินทุจันทร์ยงอธิบดีอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือกฎหมายแก่ประชาชนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้นี่จะเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันใหญ่โตเลยนะครับระหว่าง
ครับแต่สุดท้ายจบได้ด้วยดี
สุดท้ายวันนี้เดี๋ยวจะได้ข้อสรุปแล้ว
จบอย่างไรเดี๋ยวจะได้ความรู้กันครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับตอนนี้เราคุยกับอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดอุทัยธานีที่เขาลงไปทำเรื่องนี้และไปจบเรื่องนี้กันเลยดีกว่าว่าเรื่องนี้จะจบยังไงครับสวัสดีคุณประกรณ์เทศธรรมนุด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับสวัสดีครับคุณขจรชัยครับ
ครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
คุณประกรณ์
ครับ
ผมไล่ถามแบบนี้ก็แล้วกันนะฮะหลังจากที่มีการเกิดเหตุเนี่ยนะฮะคุณแอนเขาได้รับ
ครับผม
อุบัติเหตุแล้วเขาต้องนอนติดเตียงนานกว่า 9 ปีด้วยกันเนี่ยปรากฏช่วงแรกๆเอาเป็นช่วงแรกก่อนตั้งแต่ในปี 54 เป็นต้นมาปรากฏคนดูแลเขาเนี่ยก็คือมีน้องของ
ครับ
สามีของคุณแม่
ใช่ครับ
แล้วก็มีพี่สาวของผู้ป่วยติดเตียง
ใช่ครับรวมถึงญาติๆคนอื่นๆก็ช่วยกันดูแล
แต่คุณแม่ไม่ได้มาดูแลตอนแรกเพราะคุณแม่ติดทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานครถูกไหมฮะ
ผู้ป่วยติดเตียงเหล่านี้ ทำงานใช่ครับใช่ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะพอปรากฏว่าคุณแม่เขาบอกว่าเอาเดี๋ยวเขาดูแลตัวเองเดี๋ยวเขาดูแลลูกสาวของเขาเอง5
ใช่ครับ
ปีผ่านไปในปี 59 ปรากฏกลับมาดูแลเงินมันไม่เหลือเลยแม้แต่บาทเดียวเหรอครับ
อ๋อก็มีการใช้จ่ายไปจนกระทั่งเงินยอดในประกันชีวิตนะครับมันหมดไปนะครับก็ทางฝ่ายผู้ดูแลท่านก็ยังดูแลมาตลอดนะครับจนกระทั่งคุณแม่นะครับ มาทวงมาถามหาเอ๊ะเงินมันไปไหนหมดก็เลยมีการขอตรวจสอบกันนะครับก็เลยมีการพูดคุยกันครับเมื่อ วันที่ 20 เศษๆนะครับของเดือนมีนาคมก็ทางผมนะครับกับท่านนายอำเภอบ้านไร่นะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนายอำเภอได้ไหมครับ
ครับเชิญครับ
ได้เลยครับ
อ๋อท่านนายอำเภอบ้านไร่ครับท่านศิรภพนิยมเดชนะครับพร้อมคณะเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันนะครับและตัวท่านนายอำเภอลงมาเองก็มีการนัดหมายกันที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ครับลงไปในพื้นที่
ครับ
นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการลงพื้นที่ไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เจอ ตัว ผู้ร้องเรียนหรือว่าผู้ขอความช่วยเหลือก็เลยมีการนัดหมายกันวันหลังไปใหม่นะครับก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วก็ นัดมาเจอกันแล้วก็มีการทำความเข้าใจกันครับ
ครับ
ซึ่งทางฝ่ายผู้ถูกกล่าวอ้างผู้ถูกร้องเรียนท่านก็มีเอกสารมาให้เราตรวจสอบนะครับก็วันนั้นก็มี เจ้าหน้าที่หลายๆฝ่ายนะครับมานั่งช่วยกันดูรายละเอียดแต่ละรายการนะครับตั้งแต่รายรับนะครับว่าได้มาเท่าไหร่งวดใดนะครับแล้วก็รายจ่ายอะไรบ้างนะครับซึ่งสาเหตุที่ทางคู่กรณีเนี่ยทำบัญชีไว้เนื่องจากว่า
ครับ
จะต้องนำส่งให้ ลูกสาวของคุณป้านะครับที่ร้องเรียนเนี่ยนะครับ เขาตรวจสอบอีกแรงด้วย มันก็เลยมีการทำเอกสารเอาไว้ให้ดูกันว่านี่นะใช้จ่ายอะไรไปบ้างเป็นต้นครับ
คือถ้าทำไมตอนแรกคุณแม่ของผู้ที่ป่วยติดเตียงเนี่ยเขาไม่เชื่อนะครับว่าเงินที่ใช้จ่ายไปเนี่ยมันใช้จ่ายตามกระบวนการไม่ได้มีการยักยอก เหมือนที่เขากำลังคิดอยู่ทำไมตอนแรกแม่ไม่เชื่อ
ใช่ครับ เขาอ้างในรายการอื่นหรือว่าไปเจอเวทีอื่นหรือว่าไปพูดกับที่อื่นบอกว่า
อืม
เอกสารน่ะมันจะทำยังไงก็ได้นะครับจะพูดยังไงก็ได้เราก็เลยบอกเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราคุยกันนอกรอบก่อนว่าถ้าสมมุติว่าเราคุยกันละปรับความเข้าใจกันละถ้าเขามีเอกสารมาแล้วให้เจ้าหน้าที่คนกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นวันนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาด้วยนะครับ
อ๋อครับ อืม อืม
มีเจ้าหน้าที่หลายๆฝ่ายมีทั้งอสมมีทั้งพัฒนาชุมชนแล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่ของทางท่านนายอำเภอมาด้วยครับ
ครับ
ก็เลยมีการไล่กันทีละรายการ
อืม
ว่าซื้ออะไรไปบ้างนะครับซึ่งการดูแลผู้ป่วยนะครับติดเตียงด้วยมันจะต้องมีซื้อเตียงใหม่ซื้ออุปกรณ์ช่วยเหลือใหม่นะครับก็เลยจะต้องมีการดำเนินการหลายๆอย่างอาจจะต้องพาไปเปลี่ยนสายนะครับรับเจ้าหน้าที่เปลี่ยนสายเป็นต้นมันก็เลยมีอุปกรณ์หลายๆอย่างครับซึ่ง
อืม ครับ ครับ
หลังจากที่เราตรวจสอบกันได้เรียบร้อยแล้วนะครับในแต่ละรายการต่อหน้าเจ้าหน้าที่หลายๆฝ่าย ก็มันก็เจือสมกันครับแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายจริงเพราะว่าจากการที่ผมตรวจสอบบัญชีแล้วก็
อืม
ลงไปเยี่ยมผู้ป่วยด้วยสภาพของผู้ป่วย ก็เรียกว่า เป็นไปได้ด้วยดีครับไม่ได้ทรุดลงไปแต่อย่างใด
ครับ อืมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้เงินตรงส่วนที่คุณแม่เขาคาใจก็เคลียร์กันจบแล้วด้วยเรื่องของตัวเลขล้วนๆที่อัยการเองหรือนายอำเภอเองลงไปตรวจสอบด้วยตัวเองถูกต้องไหมฮะ
ก็เลย ก็เคลียร์กันจบ ใช่ครับถูกต้องครับ
ฮะทีนี้ผมถามต่อเพราะว่าผมรู้สึกว่ามีข่าวบอกว่า ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเขามีสามีด้วยแล้วก็มีลูกน้อย2คนใช่ไหมครับ
อ๋อเท่าที่สอบข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยสุดท้ายพอเงินมันหมดอ่ะท่านโกศลวัฒน์แล้วคุณแม่เขาก็มาดูแลต่อเนี่ยแล้วตามกฎหมายเนี่ยสามีของเขาเนี่ยต้องมาดูแลแล้วก็มาช่วยเหลือด้านค่าใช้จ่ายด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อครับ ขออนุญาตกลับเรียนการรายการนะครับเรียนท่านอธิบดีและท่านพิธีกรนะครับที่กระจรชัย
ครับเชิญครับ
เรื่องนี้เท่าที่ลงตรวจสอบนะครับก่อนที่จะ มีการตรวจสอบในบัญชีผมก็มีการไล่ไทม์ไลน์แล้วก็ขอข้อเท็จจริงเพิ่มเติม
อืม อืม
ปรากฏว่าผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยท่านมีสามีอยู่ นะครับซึ่งจดทะเบียนสมรสกันด้วย
ครับ
แล้วกลายเป็นว่า เขามีเหตุฟ้องร้องกันเกี่ยวกับเรื่องเรียกค่าเลี้ยงดูมาก่อนหน้านั้นแล้ว
อ๋อแต่ตอนนั้นยังไม่ได้หย่าขาดใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ครับตอนนั้นเนี่ย คำว่าหย่าขาดจากกันคือเผอิญว่าแกไปหย่าขาดจากกันแล้วก็มีการทำสัญญาว่าจะจ่ายค่าเลี้ยงดู
อา อา
ปรากฏว่า มีการทำผิดสัญญาต่อกันและมีการฟ้องศาลเยาวชนที่อุทัยธานีเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ อ้าว
ซึ่ง ครับผมซึ่งมันก็อยู่ในระหว่างที่ผมมานะครับขอไปติดตามให้กับ คุณแม่ท่านนี้นะครับในภายหลังซึ่งจะได้ดำเนินการต่อไปครับผมกำลังติดตามให้อยู่ครับ
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสามีหรือตอนนี้อาจจะเรียกว่าเป็นอดีตสามีใช่ไหมฮะถ้า
ครับ
ครับผมครับผม
ทำตามเงื่อนไขหรือผิดเงื่อนไขถ้าผิดเงื่อนไขก็ต้องมีการชดใช้กันเหมือนกันเพราะทางอัยการเองดำเนินเรื่องฟ้องให้ถูกต้องไหมครับ
อ๋อมิได้ครับเขาฟ้องกันเองครับแต่ว่าผมจะขออนุญาตว่า
อ๋อก็ฟ้องกัน โอเคเข้าใจละ
ไปดำเนินการดูแลให้ติดตามให้ว่าจะต้องไปศาลเมื่อไหร่จะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไปก็จะได้ให้คำแนะนำต่อไปครับ
ครับ ครับสรุปเรื่องนี้นะครับก็จบลงไปด้วยดีด้วยอัยการจังหวัดอุทัยธานีเข้าไปคุยแล้วก็เข้าไปเคลียร์ด้วยตัวเองเรื่องเงินเรื่องของบัญชีเรื่องของตัวเลขก็จบลงได้อย่างละเอียดแล้วชี้แจงได้แบบเหตุผล
ครับผมด้วย ความร่วมมือ ได้ครับด้วยความร่วมมือของท่านนายอำเภอบ้านไร่ด้วยครับท่านเป็น
ครับ
ตัวโต้โผใหญ่ในการนัดหมายให้แล้วก็ให้ท่านเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านครับลงพื้นที่ไปด้วยกัน
ครับอ่ะโอเคครับวันนี้ขอบคุณนะครับคุณปกรณ์เทศธรรมนุนะครับอัยการคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดอุทัยธานีที่มาอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องราวคดีนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมกับขอบพระคุณครับทุกๆท่านครับเรียนกับขอบพระคุณท่านอธิบดีและท่านพิธีกรครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับครับท่านโกศลวัฒน์ครับนี่คือหนึ่งตัวอย่างที่ต้องบอกว่าเราสามารถที่ชี้แจงเหตุและผลด้วยกฎหมายและรวมไปถึงข้อเท็จจริงเรื่องของตัวเลขได้ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ ครับ ใช่ครับเนี่ยถ้าท่านผู้ชมเห็นนะครับ เรื่องนี้ผมเห็นออกรายการอื่นๆมาน่าจะอย่างน้อย 2-3 รายการ
อืม
แต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่สามารถปิดจบกันได้
ไม่จบ
และในรายการก็จะมี2ท่านออกมาโต้เถียงกันนะครับ เห็นไหมครับ พอยื่นมือเข้ามานะครับ มาติดต่อทางอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์นะครับ ท่านจะลงไปให้นะครับ แล้วก็เนี่ยมีการประสานงานกัน ผมเห็นครั้งแรกที่สอบถามไปนะครับอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยท่านลงไปที่บ้านของคุณป้าแล้ว
ครับ
ปรากฏว่าคุณป้าไม่อยู่บ้าน
อืม
ไม่พบ เดินทางเข้ากรุงเทพ
อ๋อ
ก็มาออกรายการอะไรต่างๆอยู่ในช่วงนั้น คือไปเร็วมาก
สวนกันไปสวนกันมา
ไปเร็วมาก
ครับ
ทีนี้พอหลังจากนั้น ในรายการเราก็ได้บอกไปนะครับว่าขอให้ติดต่ออัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์
อืม
จะได้เอาบัญชีมาตรวจกัน
อืม
ฝ่ายหนึ่งบอกว่าเงินล้านประกันหนึ่งอยู่ไหน
ฮะ
ประกันตั้งล้านหนึ่งไปไหน
ครับ
ฝ่ายแม่ก็บอกว่า หายไปไหนล่ะต้องมาให้ฉันฝ่ายผู้ที่ดูแลอยู่เขาบอกว่าเขาใช้จ่ายตั้งเยอะแยะค่าเตียงค่าอุปกรณ์ทีนี้ในความเข้าใจนะครับท่านผู้ชมครับถ้าไม่เคยดูแลผู้ป่วยพิการหรือผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยบางครั้งอาจจะไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันมากมายพอสมควรและต้องดูแลอย่างไร
ครับ ครับ มันสูงมาก ครับ
โดยเฉพาะตอนเริ่มต้นต้องมีเตียงต้องมีอุปกรณ์ในการที่จะดูดเสมหะอุปกรณ์อะไรที่จะดูแลให้ชีวิตเขาเนี่ยไปต่อได้เนี่ยนะครับมันคงจะมีความจำเป็นในช่วงนั้นเกิดความไม่เข้าใจ
ครับ
เห็นไหมครับท่านอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ไปกันในอำเภอบ้านไร่ไปกับกำนันผู้ใหญ่บ้านยังมีสาธารณสุขจังหวัดด้วยนะครับ
ฮะ
เข้าไปด้วยพอไปปุ๊บเขาจะไปตรวจครับว่ารายการที่ใช้จ่ายเนี่ยไหนมาดูกันซิ
ครับ
ที่เคยเถียงกันในรายการต่างๆเนี่ยนะครับก็เข้าไปนั่งหาข้อยุติข้อพิพาท
ครับ
จะได้พอใจกันได้
สุดท้ายจบลงด้วยดี
ตรวจรายการให้จบลงได้
ครับ
แล้วพอตรวจปุ๊บอ่ะมีคดีอยู่เรื่องเรียกค่าอุปการะกันอยู่ยังค้างอยู่ อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ก็จะยื่นมือเข้าไปทำต่อ
ครับ
หรือถ้ายังไม่จ่ายจะต้องดำเนินการ ปฏิบัติตามคำสั่งศาลหรือการดำเนินการในศาลให้สิ้นสุดจบกันอย่างไรเขาช่วยต่อได้อีก นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับกรณีอย่างนี้เนี่ยติดต่อเข้ามานะครับในรายการหมอความมหาชนรายการจะเป็นคนกลางติดต่อเข้าไปหาอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์เพื่อเข้าไปให้ความช่วยเหลือหาข้อยุติที่ถูกต้องเห็นไหมครับพอยุติถูกต้องได้เนี่ยความเป็นญาติพี่น้องก็ยังคงอยู่กันได้
ครับ ครับ
นะครับ
นี่คือเรื่องราวในเบรกแรกนะครับเกี่ยวกับการช่วยเหลือนะครับเกี่ยวกับครอบครัวที่อาจจะไม่เข้าใจกัน
เกิดการเข้าใจผิด
เกิดการเข้าใจผิดแต่ช่วงหน้าท่านผู้ชมครับเรื่องของสามีภรรยาคู่หนึ่ง
ครับ
มีลูกด้วยกัน2คนท่านผู้ชมอยู่มาวันหนึ่งขอโทษนะฮะสามีไปมีคนอื่นแล้วก็ตัดสินใจแยกทางกันอย่างชัดเจนแต่มีเงื่อนไขคือคุณต้องส่งค่าเลี้ยงดูแล้วก็ค่าเทอมต่างๆตามเงื่อนไขที่ภรรยาเรียกร้อง
ครับ ครับ
ปรากฏว่าสามีไม่ยอมทำตามนะครับโดยมีข้อเสนออย่างอื่นเข้ามาจ่ายน้อยกว่าที่ทนายที่มีการเรียกร้องไปก่อนหน้านี้ปรากฏว่าวันนี้เดี๋ยวช่วงหน้านะครับผู้เสียหาย
ครับ
ภรรยาของเขาเนี่ยนะฮะที่มีลูก2คนเนี่ยจะมาพูดถึงในรายการของเราว่าเรื่องนี้เราจะช่วยแก้ปัญหาได้อย่างไรบ้างติดตามหมอความมหาชนช่วงหน้าครับ